ค่ะทีนี้พาไปแล่ที่ด่านนอกกันมั่งค่ะที่สะเดาเห็นว่าตัวแทนภาคธุรกิจด่านนอกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาขอร้องให้รัฐเนี่ยหยุดเก็บภาษีที่ดินซ้ำเติมลอยแพประชาชนหลังโควิดทำผิดอวมนานถึง2
ค่ะ
ปีค่ะ ดร.สิทธิพงศ์สิทธิภัทรประภากรรมการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาและก็ที่ปรึกษาสมาคมผู้ประกอบการรักษาด่านนอกเป็นตัวแทนกลุ่มผู้ประกอบการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสงขลาสะท้อนความเดือดร้อนของกลุ่มผู้ประกอบการในพื้นที่จากนโยบายการจัดเก็บภาษีที่ดินและก็สิ่งปลูกสร้าง 100% ในปี 65 โดยดร.สิทธิพงศ์กล่าวว่าการเรียกร้องครั้งนี้นะคะก็เพื่อส่งเสียงความเดือดร้อนของกลุ่มผู้ประกอบการไปยังรัฐบาลให้มีมติทบทวนนะคะการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของปีนี้อีกครั้งหลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยได้ปฏิเสธคำขอของกกร.หรือว่าคณะกรรมการรวมเอกชน3สถาบันประกอบด้วยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและก็สมาคมธนาคารไทยที่ได้ยื่นหนังสือต่อกระทรวงการคลังไปก่อนหน้านี้เพื่อขอให้กระทรวงการคลังขยายระยะเวลาลดภาษีที่ดินและก็สิ่งปลูกสร้างลง 90% ในปีนี้เพื่อลดภาระของประชาชนและก็ภาคธุรกิจค่ะ
ซึ่งถ้ารัฐบาลจัดเก็บภาษีในอัตราก้าวกระโดดจาก 10% และปี 2564 มาเป็น 100% ในปี 2565 ก็จะเป็นการสร้างภาระให้กับประชาชนและก็ภาคธุรกิจอย่างยิ่งนะคะ เนื่องจากหลายธุรกิจยังไม่ฟื้นตัว และก็หลายธุรกิจก็ยังอยู่ในระยะประคับประคองมาให้ล่อม โดยเฉพาะในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสงขลาบริเวณด่านพรมแดนนะคะเทต้องอาศัยนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียเป็นหลักหลังต้องปิดด่านนานถึง2 ปีค่ะก็ทำให้ผู้ประกอบการไม่มีรายได้และก็ไม่ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลนะคะก็เลยต้องใช้เทเบี้ยที่เก็บสะสมเนี่ยค่ะมาประคองธุรกิจนะคะให้โยโรดขณะที่บางคนเนี่ยก็ต้องใช้บริการเงินกู้นอกระบบมาประคองชีวิตด้วยเหมือนกันการเทรัฐบาลค่ะประกาศเปิดด่านทางบกให้นักท่องเที่ยวทั้งสองประเทศข้ามไปมาได้ในวันที่1 เมษายนนี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นการเปิดพื้นที่ฟื้นฟูเศรษฐกิจแต่ว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็ยังจำเป็นต้องใช้เบี้ยเงินทุนจำนวนมากค่ะเพื่อนำมาปรับปรุงกิจการเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจอยู่ในสภาพที่ว่าทรุดโทรมก็เลยจำเป็นนะคะต้องซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงก่อนจะเปิดให้บริการได้ค่ะ
พันผือก็ตามค่ะดร.สิทธิพงศ์ก็ย้ำว่าการจัดเก็บภาษีที่ดินและก็สิ่งปลูกสร้างในอัตรา 100% ในปี 65 นี้เป็นการสร้างภาระให้กับผู้ประกอบการอย่างมากผู้ประกอบการหลายรายคาดเงินที่จะนำมาชำระภาษีทำให้มีความกังวลค่ะหากเลยกำหนดชำระเพราะว่าอาจจะถูกจ่ายเงินค่าปรับเพิ่มหรือว่าอาจจะถึงขั้นถูกยึดที่ดินไปฝากวอนขอรัฐบาลช่วยทบทวนเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ที่แล้วเนี่ย 10% ปีนี้ขึ้นมาเป็น100ในพื้นที่ด่านนอกเนี่ยเราทำมาหากินไม่ได้เลยตลอด 2 ปี เพราะเราพึ่งพานักท่องเที่ยวมาเลเป็นหลัก และอุตสาหกรรมหลักก็เป็นท่องเที่ยว ส่วนใหญ่ก็เป็นโรงแรม โรงแรมนี่จ่ายภาษีเยอะมากนะการขึ้นอย่างเงี้ยจะจ่ายจากหลักหมื่นเป็นหลักแสน บางที่โดนหลักล้าน เราเนี่ยเครียดกันมากไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายนะครับ ตรงนี้อยากให้รัฐพิจารณากลับไปที่ 10% เหมือนเดิมนะครับ ก็จะผ่อนปลนช่วยเราได้เยอะเลย กิจการวันนี้ถ้ากลับมาเปิดเนี่ย เราไม่สามารถไขกุญแจแล้วตั้งร้านขายของได้เลย มันโทรมถูกไหมบางคนเงินทุนก็หมดแล้วนะอยากจะให้รัฐช่วยดูว่าจะมีเงินทุนสนับสนุนหรือเป็นเงินกู้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษหรือว่าอนุมัติพิเศษพิจารณาง่ายขึ้นตรงนี้เพื่อมาช่วยผู้ประกอบการในการลงทุนในช่วงแรกก่อน